โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมในรายการ โอ พี พี Gamer ที วี นะฮะ แล้วก็คุณที่เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นี่คือเกม Slender Man นะฮะ ก็นี่ก็เพิ่งหายไข้นะฮะ ก็เลยอยากจะมา <coughs> มาแคสนะฮะ ก็ผมเนี่ยชอบเรื่องที่สองอยู่แล้วนะฮะ เนี่ย เนี่ย พวกเนี่ย <laughs> แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมเนี่ยไม่เลือก Easy แน่นอนฮะ Normal ก็ไม่เอาฮะ เอา Hard เลย กลัวอะไร <laughs> ไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะเออ มึงโผล่มา มึงโผล่มา มึงรู้เรื่องแน่ เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง กูบอกเลยมึงรู้เรื่อง อยากจะโผล่มา มึงโผล่นะ มึงโผล่นะ ไอ้ผีไม่มีหน้า ไอ้ผีกระแทกหัว อืม <laughs> โอ้โคตรจะแหลก เอ้ยแหลกไหมวะ ก็ไม่แหลกมาก เออ ไม่ได้แหลกอะไรเลย แต่มองไม่เห็นอะไรเลย โอเคฮะ ก็เดินตามทางไปเรื่อย มีกังหันนะฮะ มึงเข้ามาเลย มึงไม่กลัวมึงหรอก กระดาษแผ่นแรกอ่ะ ไม่ใช่ มันเป็นแค่ปูนนะฮะ ชิปูนเหรอ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย นี่ไงกระดาษแผ่นแรกมาถึงกูเจอเลย เป็นไงโคตรดวงดี ขอบอก โคตรจะดวงดี กลัวอะไรครับ เอาแค่ Slender ไอผีกระแทกหัว แค่นี้เองนะฮะ มึงโผล่มานะ มึงโผล่กูเตะหน้าทิ่มเลย อืม มึงโผล่ มึงอย่าโผล่มานะ มึงโผล่มานี่กูวิ่งไงไอ้ตรงนี้กูเคยเจอมึง กูจะหลีกเลี่ยงมึง ฮะ มันมืดกูมองไม่เห็นมึงไง นั่นไง กูรู้แล้วว่ามึงอยู่ กูเลยต้องรีบไป ใช่ไหม ไม่กลัวมึงหรอก บอกแล้ว ไม่เคยกลัวมึงเลยไอ้สัตว์ ฮะ จะไฟป่ะ <coughs> โอ้ บ่นมากกูแสบคอเลย เห็นไหม <coughs> โอ้ เฮ้ไหนวะ กระดาษ กระดาษ ก็จริงๆนี่ไม่หายหรอกฮะ เขาเขาเรียกว่ามีพยาบาลดีฮะ พยาบาลส่วนตัวด้วยนะฮะ พยาบาลดีนะฮะ พยาบาลรักษา อุ้ยกระดาษเต็มเลย เอาไม่ใช่ทางไปด้วย <laughs> คิดว่ากระดาษนะฮะ อืม พยาบาลก็ไม่ได้เปิดเฟซนะฮะ วันนี้พยาบาลไม่รู้หายไปไหนครับ จริงๆก็หายแหละ เออ ไหนว่าเมื่อไรจะถึงเนี่ย รู้สึกนานแล้วเนี่ย ผมรู้สึกเห็นกระดาษข้างหน้าฮะ เออ ลืมปิดไอ้นี่ว่ะ ไอ้นี่ฮะ ที่ว่าเป็นไอ้ขาวๆเนี่ย กูว่าไม่ใช่กระดาษแล้ว กูขอโทษ กูขอโทษ กูไม่เตะมึงก็ได้ กูเอาหน้า เอาหน้าโขกเอา โอเคไหม กูจะไม่เตะมึง กูจะไม่เตะมึง Slender Man กูจะไม่เตะมึง ขอร้องให้กูเอา เอาแผ่นที่สองไปเถอะ เย้เย้เย้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระแวง ใจเย็นลูกใจเย็น บอกแล้วไอ้กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้สัตว์เอ้ย มาทีกูเตะหน้าทิ่มเลยกูบอกนะ เตะหน้าอ้าไอ้เหี้ย แม่โอ้โหอะไรวะ <coughs> มาทีกูแสบคอเลยไอสัตว์ <coughs> อะไรวะ บอกแล้วอย่าให้เจอมึงไง อย่าให้เจอมึงไง มาทีกูเตะ เราก็ <coughs> เมื่อกี้เราจะเราเราเจอมันแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ไม่เข็ด ไม่เข็ดฮะ ไม่เข็ดนะฮะ ไม่เข็ดนะ ไม่เข็ด <laughs> โอ้โหไม่เข็ดนะ ไม่เข็ดนะฮะ ไม่เข็ดเลย เอ้าเฮียปิดเสียงทำไม โอ้ เปิดเสียงหน่อย โอเค โอเคฮะ ไหนวะ อย่าโหลดช้าดิเฮ้ย ขอร้อง เล่นให้แม่งจบๆไป ไหน มากูเตะหน้าทิ่มเนี่ยไอ้ผีกระแทกหัวเนี่ยมึงนะ ฮะ อืม ไอ้ผีไม่มีหัวเอ้ย เฮ้ย จริงๆมันไม่มีหน้าไม่ใช่วะ <laughs> โอ้ ผมตีมันไม่มีหัว เนี่ย ตีหัวแบะเลยเดี๋ยวมึงมาเนี่ยฮะ กูท้าทายมึงเนี่ย แต่มึงอย่ามาเลย <laughs> มึงมีการมึงอย่ามาด้วยนะ ในนี้มีอะไรไหมนั่นไงกระดาษ นั่นฮะแผ่นแรก มึงอย่ามานะ มึงมาแล้วกูเนี่ย มึงมาทีกูวิ่ง เอาไงล่ะ ฮะ อืม มึงอย่าเลย มึงมากูวิ่ง นี่ วิ่งอย่างเกียจเลย มีกระดาษไหม ไม่มีกูก็ไปรอบบ้านเนี่ย เมื่อกี้เราไปทางนู้นแล้ว มันเจอ เจอมันแน่ๆ งั้นเรามาทางนี้จะเจอมันไหม ถ้าเจอเราก็วิ่งนะฮะ ไหนเอ่ย มีไหมเอ่ย อ้าว จริงๆ ตอนแรกมันยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ โอ้ ช่างหัวมันนะครับ เราจะไม่สนใจมันนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูรอบบ้านก่อน แป๊บนึง โอเค ไม่มีอะไรฮะ บ้านหลังนี้ฮะ เราก็จะไปตรงนู้นเลย ไกลๆนู่นเลย นะฮะ เฮ้ย เสียง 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 เมื่อกี้ได้ยินเสียง ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ นะฮะ โอ้ กราฟิกนี้ดีมาก มีดาว มีอะไรด้วยนะฮะ โอเค เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ อืม เหมือนเข้าไปเราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะฮะ จะไม่ ผมว่าผมจะเข้าไปนั่นแหละฮะ เพราะว่ามันมีกระดาษอยู่ข้างในฮะ เพราะ เฮ้ย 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 ไอ้บ้า เดี๋ยว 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 ขอร้อง ขอโทษ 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 ไปแล้ว กูไปแล้ว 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 มึงอะไปด้วยนะ อืม มาอีกทีนะกูจะไม่เตะมึงละ กูขอโทษ เมื่อกี้มึง มึงดักกูตรงนี้ใช่ไหม มึงอยู่อีกไหม อืม มึงไม่อยู่แล้ว แต่ถ้ามึงไปอยู่ในปราสาทนะ มึงจะอยู่ในปราสาทนะมึงนะ กูจะเลิกเล่น อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกัน แถวนี้มีกระดาษหรือเปล่า <laughs> ถ้ามันไม่มีจะได้ โอ้ยเหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์ เล่นสกุดุ้งเลย ไอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ อะไรเพิ่งเก็บได้สองแผ่นเอง เล่นยากชิบหาย โอ้ยขออีกสักตาแล้วกัน อีกสักตาเอาจริงนะฮะ โอเค เมื่อกี้แม่ง เฮ้ย แค่ normal นี่แบบ อืม เล่นเราซะแบบ hard ก็ลองไปแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ลองไปแล้วฮะ ต่อไป <laughs> เล่นโคตรขี้ขลาด โคตรขี้ขลาดเลยเฮีย เอ้ยไม่มีใครจะขี้ขลาดนะฮะ เนี่ยสามตาซ้อนนะเนี่ย สามตาซ้อนนะเนี่ย สามตาปาฏิหาริย์ มามึงมา ทีนี้มึงมา กูจะไม่ท้าทายมึงแล้วกูขอโทษ อย่ามาเลย มึงไปอยู่ไกลๆเลยไป ไป จะไปไหนก็ไปไป ใจ you know you know hello มีใครอยู่ไหมครับ กูไม่มีมันดีสุดแล้วไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้เราเข้ามาในนี้เจอนะฮะ ไม่มีฮะจังหวะนี้ ไม่ใช่มึงดักกูหน้าประตูอีกนะ กูไม่เอา กูไม่เล่นเลยนะ นะ ผมว่าข้างหน้านี่มีกระดาษแน่นอนฮะ มีกระดาษแต่มี Slender ด้วยไหม ก็ไม่รู้นะฮะ เราเล่นแบบ easy ฮะ อืม ไม่น่าจะเจอเลยมั้ง ถ้าเจอเลยกูลบเกมทิ้งแม่งเลย เอาดิ เอาดิ นี่ไงกระดาษไปได้ เก็บมา เก็บมาแล้วก็ถ้าเกิดแถวนี้มันมีกระดาษแล้วเราก็ชิ่งไปเลย ไม่ ไม่ต้องอยู่ ตรงนั้นฮะ ไอหอคอยตรงนั้นฮะ ไม่เข้าไปแล้วฮะ <laughs> ไม่เข้าไปแล้วฮะ ไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์ เมื่อกี้กูเข้าไปแล้วเจอมึง เจอ <coughs> โอเคฮะ ก็ จะบอกอะไรอย่างนึงนะฮะ channel นี้จะมีคนใช้อยู่สองคนนะฮะ ก็อีกคนนึงไม่รู้จะใช้ไหมนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะอัพคลิปไหมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีอะไรไหมวะเนี่ย กูไม่เข้าไปหรอก กูไม่เข้าไปหรอกปราสาทตรงนั้น กูไม่เข้าไปแน่นอน ต่อให้กูจนมุมยังไง กูก็ไม่เข้าไป เอาดิ เอาดิ มึงเอาไง กระดาษอยู่ไหน กระดาษ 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 อยู่ไหน กระดาษ กระดาษ โอ้ ผมจะเข้าไปในป่าลุงลังนั่นฮะ ป่าละเมาะ นะฮะ <coughs> โอ้ย อันนี้ก็ไอจังทั้งวันเนี่ย ฮะ ก็รู้อยู่ เอ้ย นั่นนั่นนั่นอะไรนั่น ไม่ใช่กูเดินเข้าไปแล้วเป็น Slender นะ กระดาษครับ ท่านผู้ชมครับ แผ่นที่สองนะฮะ Slender ไม่อยู่ด้วย แหมโอเค แล้วกูวิ่งไปเลย วิ่งให้สุด ได้ยินเสียงอยู่ข้างหลัง กูรู้ เสียงมึงข้างหลัง ชัดเจนเลย ชัดเจน ชัดเจน กูรู้ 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 กูไปแล้ว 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 แผ่นที่สองแล้วเนี่ย ชิวๆฮะ เล่นแบบ easy ก็ชิวๆอย่างนี้แหละฮะ แต่ถ้าเกิดว่าแผ่นที่สามเนี่ย ผมว่าแผ่นที่สามขึ้นไปนี้น่าจะหนักหน่อยนะฮะ ไหนเอ้ย ไหนเอ้ย อืม ไม่มีอ่ะดีแล้ว ไม่ต้องไปท้ามันหรอก มันไม่มีอ่ะดีแล้วใช่ไหมวะ เออ มันดีอยู่แล้ว คนดูเขาก็แบบ อืม สะใจไหมก็ไม่รู้นะ อืม คือคนดูสะใจแต่ผมนี่แบบ อี <laughs> แบบมันโอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ โอ้ยกูขอโทษกูขอโทษ เล่นซะกูแบบ สะดุ้งเลยใจเย็นสิครับ ใจเย็นสิครับกูบ่นอยู่ครับ กูขอโทษครับ กูขอโทษครับ กูขอโทษครับกูสั่นหมดแล้วครับ <laughs> กูขอโทษ Slender อย่า กูไม่น่าปากดีมึงเลยกูขอโทษนะครับ ผมขอโทษครับพี่ Slender ครับได้เล่นให้มันจบๆไปเถอะครับ นะครับอย่ามายุ่งกับผมเลยครับ นะครับขอร้องนะครับไปเถอะ โอ้ยเรียกขนลุกมาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเหี้ยขนลุกจริงๆฮะตอนนี้จังหวะนี้ขนลุกจริงๆนะฮะ โอ้ย ไม่ไหวนะฮะจังหวะนี้ ใจมันเต้นตุบตับตุบตับเลยฮะอืม ผมว่าเดี๋ยวครั้งหน้านี่จะหาคนมาเป็นเพื่อนนะฮะ เฮ้ยทำไมหน้าจอมันลางๆเมื่อกี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะหา คนมาเป็นเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมนะฮะ นี่จริงๆก็จะชวนแล้วแหละวันนี้แต่เขาไม่รู้เขาว่างหรือเปล่าไง เออ โอเคฮะดูนะ กูดูดูรอบบ้าน นะฮะอย่าเข้าไปในหมู่บ้านเลยฮะมันไม่ดีฮะ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กูถอยหลังไปอย่างเงี้ยมึงอย่านะเว้ย กูกลัว <laughs> กูพูดตรงๆเลยกูกลัวกูเริ่มกลัวมึงเนี่ย แม่งอยู่ๆมึงก็โหตึ้ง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 เนี่ยฮะแล้วกูไม่ทันตั้งตัวเลยฮะ อืมเดี๋ยวมึงร้อยกูหายไข้ก่อนร้อยกูหายไข้ก่อน อืม เสียงมึงมาอีกแล้ววะ มึงจะมามึงก็รีบมาเฮ้ย กูไม่ไหวแล้วเหี้ย โอ้ยใจเย็นครับ ทำไมกูต้องเดินอยู่รอบๆมันวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยไอ้ โอเคฮะเมื่อกี้เป็นการลื่นมันเลื่นโอ้ โอ้พระจันทร์แสนเอ้ย Slender นี่วะ เออใช่ไหมวะ ใช่มันจริงๆด้วยกูขอโทษกูไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร เอ้ยจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ไม่มีใครอยู่วะ จะไม่มีอยู่จริงเหรอ โอ้โหมาเป็นเขาวงกตอย่างนี้ ใครจะเข้าไปล่ะครับ <laughs> ขอดูอยู่รอบนอกก่อนแล้วกันครับเพื่อความแน่ใจฮะ มันไม่มีอะไรจริงวะ เฮ้ย <coughs> โอ้ย กูไม่น่าเล่นตายสามเลยโอ้ขอโทษมึงจริงๆ Slender นี่แค่ easy มึงก็โผล่มันตึ้งตึ้ง กูเลยแบบอืมขนลุกขนตูนแทบลุกเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ร้อยกูหายไข้ก่อนกลับมาอีกทีนึงมึงนะ มันไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีอะไรนะฮะเกมมันไม่มีอะไรเลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่แค่หน้าจอมันเลื่อนแค่นี้มันแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมว่ามันมี เสียงมึงมาอีกแล้วใจเย็นลูก อี Slender เดี๋ยวมึงมาอีกทีอืมเอาเอาที่มึงสบายใจเลยลูกเอาที่มึงสบายใจเลยลูก อืม ดีนะมึงไม่โผล่เป็นตัว นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวหายไข้อีกทีเดี๋ยวจะมีคนมาเล่นเป็นเพื่อนด้วยนะฮะเขาไม่มาเล่นหรอกเขาจะมาแบบเออมาอยู่เป็นเพื่อนนะฮะโอ้ยเฮียขนลุกว่ะ <laughs> โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ